ปัจจัยต่อความลดหลั่นของความเป็นอริยบุคคล นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นอย่างไร คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อินทรีย์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเป็นอรหันต์เพราะอินทรีย์ห้าเต็มบริบูรณ์ เป็นอนาคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอรหันต์ เป็นสกทาคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอนาคามี เป็นโสดาบันเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของสกทาคามี เป็นธรรมานุสารีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของโสดาบัน เป็นสัทธานุสารีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของธรรมานุสารี ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้ความต่างแห่งผลย่อมมีได้เพราะความต่างแห่งอินทรีย์ ความต่างแห่งบุคคลย่อมมีได้เพราะความต่างแห่งผล ภิกขุทั้งหลายอินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นอย่างไร คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลอินทรีย์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลายบุคคลเป็นอรหันต์เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้เต็มบริบูรณ์ เป็นอันตราปรินิพพายีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอรหันต์ เป็นอุปหัจจปรินิพพายีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอันตราปรินิพพายี เป็นอสังขาระปรินิพพายีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอุปหัจจปรินิพพายี เป็นสสังขาระปรินิพพายีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอสังขาระปรินิพพายี เป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของสสังขาระปรินิพพายี เป็นสกทาคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี เป็นโสดาบันเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของสกทาคามี เป็นธรรมานุสารีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของโสดาบัน เป็นสัทธานุสารีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของธรรมานุสารี ภิกขุทั้งหลายอินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นอย่างไร คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลอินทรีย์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นอรหันต์เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้เต็มบริบูรณ์ เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้งเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอรหันต์ เป็นอนาคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของผู้ปฏิบัติเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้ง เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอนาคามี เป็นสกทาคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของผู้ปฏิบัติเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้ง เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้งเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของสกทาคามี เป็นโสดาบันเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของผู้ปฏิบัติเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้ง เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้งเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของโสดาบัน ภิกขุทั้งหลายอินทรีย์ห้าประการนี้ไม่มีแก่ผู้ใดเสียเลยโดยประการทั้งปวงเราเรียกผู้นั้นว่าเป็นคนภายนอกตั้งอยู่ในฝ่ายปุถุชน ภิกขุทั้งหลายอินทรีย์ห้าประการเหล่านี้ห้าประการเป็นอย่างไร คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลอินทรีย์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลายบุคคลเป็นอรหันต์เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้เต็มบริบูรณ์ เป็นอันตราปรินิพพายีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอรหันต์ เป็นอุปหัจจปรินิพพายีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอันตราปรินิพพายี เป็นสัสังขาระปรินิพพายีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอุปหัจจปรินิพพายี เป็นสัสังขาระปรินิพพายีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอสังขาระปรินิพพายี เป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอสังขาระปรินิพพายี เป็นสกทาคามีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี เป็นเอกพีชีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของสกทาคามี เป็นโกลังโกละเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของเอกพีชี เป็นสัตตขัตตุปรมะเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของโกลังโกละ เป็นธรรมานุสารีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าสัตตขัตตุปรมะ เป็นสัทธานุสารีเพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของธรรมานุสารี